ตอนนี้เราก็กินอาหารอิ่มแล้ว โอ้ย เราก็จะเดินไปต่อ อ๋อมีคนจะมา กำลังจะเดินกลับบ้านกัน โอ้ยแดดส่อง Vilken väg ska vi ta?
Här.
Den. Inte den.
Ja, kanske.
โอ้ยลมเย็นเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะพาเดินออกกำลังกาย อากาศดีมากๆ ไม่ค่อยหนาวแต่ว่าก็ลมเย็นอยู่เหมือนกัน มิสเตอร์โรเก ดูสิ มิสเตอร์โรเก
Ja.
Jag ser inte på dig. <laughs> สูงมาก <coughs> เดินออกกำลังกายกัน
Du må vinkla den. Du vinklar den fel.
ฮะ
Du vinklar den så här.
Vadå?
Då blir det ju en på mig.
Vadå?
Du vinklar den neråt. Så här. Så bara. Vinkla så.
Det är så högt. Va? Roger?
Mm.
<laughs>
Du är för liten.
แดดสะท้อนมองก็ไม่ค่อยชัด
Precis, så där.
<laughs> โอ้แดดสะท้อน Finns ingenting. Mr. Roger.
Mm. Fint väder. Ja. Mössa av.
<laughs> โอเคนะคะ แค่นี้ ไม่สะดวกกับการที่จะถ่ายหรือเดินถือ เพราะเราจะเดินออกกำลังกายกันค่ะ